สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนี่เครื่องบินบังคับนะครับตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมาจากเว็บแบงกู๊ดนะครับตัวนี้ของก็ได้ส่งมาถึงเมืองไทยแล้วนะฮะเราไม่รอช้านะครับเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงมันจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับโอเค นี่ อยู่คนละฝั่งอ่า ในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมีคู่มือกับตัวเครื่องบินมาให้นะฮะนี่ตัวเครื่องบินของเรานะฮะแล้วด้านใต้ ด้านใต้ก็จะมีไอ้นี่รีโมทคอนโทรลนะครับเราเอา รีโมทออกมาก่อนดีกว่าอ๋อ อันนี้ที่พี่บอยสั่งมาเนี่ยไม่แพงนะครับสั่งแบบของถูกๆมานะเฮ้ยมันดูโอเคเลยนะ ลำไม่เล็กนะเฮ้ยลำใหญ่อยู่นี่ ว้าว โคตรเท่เป็นเครื่องบินแบบว่าใบพัดข้างหน้านะครับตัวนี้นะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาประกอบกันดีกว่านะครับตัวนี้ก็จะมีเครื่องมีอะไรของเขานะครับตัวนี้มีที่ใส่แบต ดูดิดูดิ แบตเตอรี่ตัวแบตเตอรี่นะครับใส่ด้านหน้าตรงนี้นะครับแต่ เราจะเอาออกมายังไงได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะโอเคเรามาดูกันก่อนดีกว่าเขามีให้ใบพัดมาด้วยนะครับใบพัดหน้าเนี่ยสำรองนะครับอีกหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีเครื่องมือ อ่าเครื่องมือเครื่องมือมีไขควงมีอะไรเนี่ยมาดูเทออกมาเลย มีล้ออ่านี่น่าจะเป็นล้อใช่ เราจะมาประกอบล้อกันก่อนนะครับอันดับแรกนะฮะคือมันไม่มีอะไรนะครับมันก็เป็นแบบเครื่องบินตัวนี้ตัวนี้เป็นโฟมนะครับโฟมนิ่มๆนะ ตกก็ไม่น่าจะพังหรอกดูท่าแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบล้อกันก่อนดีกว่าแบบนี้นะครับมันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้นะฮะเราก็ใส่น็อตเข้าไป ยึดน็อตไปด้วยป๊าด ประกอบไม่ยากนะครับแล้วก็ ทำตามเขานิดเดียว อ่า นี่เสร็จแล้วการใส่ล้อง่ายๆครับง่ายๆประกอบแป๊บเดียวนะครับเล่นได้แล้วนะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันก็จะเป็นล้อของเรา อ่า โคตรเท่เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรให้บ้างนะครับมีสายไอ้ตัวนี้อะไร ตัวนี้น่าจะเป็นอะไหล่อ๋อตัวนี้เป็นอะไหล่ของตัวใบพัดด้านหน้านะครับมันจะมีอะไหล่มาให้ด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวพังเดี๋ยวตกก่อนแล้วค่อยใช้อ่ะคู่มือไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่แบตเตอรี่แล้วลองกันเลยดีกว่าตัวแบตเตอรี่นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เสียบเข้าไปนะฮะ พี่พี่บอยจะลองดู เสียบปั๊บ เสียบฝั่งนี้นะครับ เออเออนี่พอเสียบปุ๊บมันใช้ได้เลยนะครับ อ่า น่าสนใจน่าสนใจเฮ้ย น่าสนุกน่าสนุกนะตัวนี้นะครับเพราะมันไม่มีปุ่มเปิดปิดอะไรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวรีโมทดีกว่านะครับตอนนี้เครื่องบินของเราพร้อมที่จะบินแล้วนะฮะ อ้าว แบตเตอรี่มีมาให้สองก้อนด้วยโอ้โหนี่เจ๋งมากตัวรีโมทนะครับใช้ถ่าน สอง เอ นะครับสี่ก้อนสมัยก่อนนะจะเล่นเครื่องบินบังคับเนี่ยต้องเสียเงินเป็นหมื่นเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่กี่พันก็เล่นได้แล้วนะครับโอเคเสร็จแล้วเราก็เปิดปุ๊บ อ่าเฮ้ยมันจับแล้วมันจับแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อู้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 เดี๋ยวนะฮะ โอ้โอ้โอ้ติดแล้ว อุ้ยแรงมาก อุ้ยแรงมากให้ดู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 มันวิ่งนะ มันจะวิ่งวิ่งขึ้นไป เออเออมันหยาดไปนี้ <laughs> เดี๋ยวนะล้อตัวนี้มันไม่หมุนอะ ฝั่งนี้หมุนนะครับฝั่งนี้มันไม่หมุนอะ พอนั้นเสร็จมันก็เลยแบบอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวดูนะ เออ เฮ้ยเราเล่นในนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องออกไปเล่นข้างนอกดีกว่าตัวนี้ ซ้ายขวาเออนี่ซ้ายขวาได้ ขึ้นลงขึ้นลงหางข้างหลังได้ โอ้ยนี่ ถ้าเกิดว่ามันเอียงซ้ายขวาเนี่ยมันปรับเองออโต้ด้วย เฮ้ยเจ๋ง หุยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งดีจริงๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรา เราไปลองกันดีกว่าป่ะเราไปลองกันดีกว่าลองข้างนอกดีกว่าครับตอนนี้ข้างในเนี้ยน่าจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปบินในโกดังดูนะครับว่ามันจะเป็นไงนี่เฮ้ยมันเอียงแล้วมันแบบซ้ายขวาให้เองด้วยอ่ะ เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะไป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  นี่นะครับเดี๋ยวเราออกมาเล่นกันข้างนอกนะครับนี่ เดี๋ยวเราลองแบบว่าตั้งไว้แล้วให้มันไปดิไปไหม นะ เพียวเคยเล่นป่ะโอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันล้อมันตายอ่ะล้อตรงนี้มันมันไม่ค่อยดีนะครับลองมันโยนได้ป่ะ อ้าอียพังเลย หุยไอ้เพียว
ต่อใหม่มันต่อใหม่ได้
อ๋อมันเป็นแบบว่าแก๊ปไว้เฉยๆอ่ะ
ประกอบได้
งั้นลอง โย โยนนะครับเดี๋ยวเราจะลอง เราจะลองโยนนะ โยนนะ อ้า มันงันไม่ขึ้น เฮ้ย แต่อันนี้ดีนะครับโอ้ยเดี๋ยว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 ตัวนี้ตัวนี้ดีนะครับเพราะว่าพอเวลามันตกอ่ะมันเหมือนมันสละใบพัดอ่ะ มันแบบมัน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 แค่แบบหลุดออกเฉยๆนะครับมันไม่หักนะ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปมันก็เล่นได้ใหม่หรือเมื่อกี้พี่ใส่ผิดปะวะไม่ผิดหรอก
ถูกแล้ว
นี่นะเอาใหม่เอาใหม่งัดขึ้นเหรอ
ไม่ฝั่งฝั่งขวาต้องกดลงเพื่อที่จะให้มันหน้ามันงัดขึ้น
เอากดลงไว้เลยนะ
ใช่
กดลงนะกดลงอันนี้กดลงแล้วนะ
ดูที่ปีกมันดิปีกมันทำงานเมื่อไหร่พี่กดขึ้นลงขึ้นลงดู
เนี่ยเนี่ย เนี่ยขึ้นลงขึ้นลงตัวท้ายปีกอะโอเคนะ
เห็นไหม
อ้ายเหี้ยชน
แล้วพี่หยุดทำไมอะ
คือพื้นที่มันเหมือนมันแคบไปอะ เฮ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอ่าพี่ก๊อฟลองดู
ทำไงทำไง
มันเปิดหมุนไปข้างหน้าเออ
อันนี้คือเดินหน้า
เดินหน้า
อันนี้คือ
อันนี้คือบินบินขึ้น ถ้าเกิดว่ากดลงมันจะขึ้น
ลงซ้ายขวา
เออเอากดไป
ไปดิ
กดไว้นะกดลงไว้นะ
เออ
ขึ้นดิขึ้นดิเอ้ยขึ้นดิขึ้นดิไอ้โอ้ อะไรอะ เฮ้ยมันต้องมีคนมันต้องมีคนปล่อยให้เมื่อกี้เราเล่นในโกดังอ่ะมันแคบไปเดี๋ยวเราเล่นข้างนอกเลยเอาแบบโล่งๆเลย เอาแบบโล่งๆเลยเอาพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟโยนให้หน่อยนะ
แต่แต่ผมแนะนำ แต่ผมแนะนำว่า
ว่า
อ่าให้ควรปิดคลิป
ปิดคลิปก่อน
ตอนนี้เลยเพื่อถ้ามันไปตกนู่นเลยไม่มีเครื่องบินปิดคลิปนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวปิดคลิปก่อน
เออ
ใครนะครับที่อยากได้เครื่องบินบังคับแบบนี้นะครับก็ลองเข้าไปสั่งที่เว็บแบงกู๊ดได้นะครับแต่ถ้าใครไม่รู้จักเว็บแบงกู๊ดนะครับเดี๋ยวพี่บอยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ลองเข้าไปกดสั่งดูนะครับโอเคเรามา test กันแบบ ข้างนอกเลย
ได้กดไลค์กดแชร์กด
แบบว่า
subscribe ให้ช่องรีวิวของด้วยครับ
โอเคครับพร้อมเดี๋ยวผมอย่าพึ่งนะ
มา อุ้ย
เดี๋ยวพี่โยนขึ้นเลยนะ
โยนเลยนะ
อ่า พร้อม
นู่นนะนู่นนะ
เอาขึ้นเอาขึ้นบนอ่าขึ้นหน่อย
หนึ่งสอง
เฮ้ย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  เดี๋ยวเฮ้ยให้มันวนก่อนให้มันวนก่อนให้มันวนก่อนให้มันวน
กลับมาก่อนกลับมาก่อน
เดี๋ยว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 นี่รู้แล้วกลับไม่ได้เดี๋ยวก่อนมันลงไม่ได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 